คอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็สนุกสนานค่ะและเหนื่อยมากๆ นอกจากเล่นคอนเสิร์ตเราก็จะต้องเหนื่อยแล้ว เราก็จะต้องมาเจอกับ วัฒนธรรมของแกรมมี่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็น อาร์ เอส กับแกรมมี่เนี่ยจริงๆอ่ะเราเป็นเพื่อนศิลปินเดียวกันก็จริงแต่ว่าวัฒนวัฒนธรรมทางบริษัทเราบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องมา blend ตัวเองให้เข้ากันอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้การปรับตัวด้วยไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะโอ้โห
กับพี่มอสเป็นยังไงบ้าง
อย่าว่าแต่ร้องเพลงค่ะประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะจะไม่ซ้ำค่ะโดนไหมคะโดนลิขสิทธิ์ไหมคะ
<laughs> ไม่โดนค่ะ
ไม่ไม่ไม่ถึงเจ็ดคำได้อยู่
ไม่ อ๋อยังได้อยู่นะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยอย่าว่าแต่แบบร้องเพลงร่วมกันเลยแค่ถ่ายรูปร่วมกันแล้วยืนติดกันก็ไม่ได้นะข่าวนี้ก็จะทราบดีว่าจะต้องมีใครสักคนมาคั่นเป็นคนกลางอะไรเงี้ยเราไม่สามารถจะยืนติดกันได้รักข้ามค่ายนี่เป็นอะไรที่แบบว่า
กัน
อืมจะต้องโดนผู้ใหญ่เรียกไปว่าแล้วว่าอีกว่าแล้วว่าอีกจนเลิกกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นเรื่องใหญ่จริงๆแต่ว่าวันนี้ได้มาร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลงกับพี่มอสซึ่งมันสลับคู่กันเลยอะไรเงี้ยปกติเราก็จะได้อยู่แต่กับสมชายเนาะค่ะอันนี้เราก็จะมาอยู่กับสายสายแบบหวานๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็รู้สึกละมุนดี
สมัยนั้นเรามีประสบการณ์รักข้ามค่ายเหมือนคู่พี่เจมส์ทาทาที่เขาประกาศบนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยไหม
อยากเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสนะคะ
แต่คู่ของเรามีเขียนจดหมายนี่ครับ
อุ้ย
ค่ะ
มีเขียนจดหมาย
เรื่องอะไรอ่ะใครอ่ะ
ต้องต้องรุ่นนี้
อืมเขียนไปแล้วเขาไม่รับรักอะค่ะ <laughs> ก็เคยเขียนจดหมายหาพี่เจเหมือนกันค่ะตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นนี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยยังไม่ได้เข้าวงการค่ะก็ได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตพี่เจเพราะว่าจัดที่กองบินสี่สิบเอ็ดที่เชียงใหม่
ตัวจริงอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อเป็นผู้การกองบินอยู่ค่ะก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปดูแถวหน้าพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าโดนตกด้วยพี่เจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขียนจดหมายไปหาในตอนนั้นนะคะมันเป็นเรื่องที่คาใจมากปลดล็อกทันที
เพลงเข้าเพลง
เข้าสองเพลงเลยเนี่ย
คือบอกว่าเคยเขียนจดหมายไปแล้วพี่เจไม่ตอบ
เออ
พี่เจบอกว่าเราไม่ได้ให้ซองเปล่าติดสแตมป์มาใช่ไหม
อ๋อต้องมีส่งกลับ
เออ
ต้องมีส่งกลับ
เออใช่สมัยจำได้ไหม
เออ นอกจากเนื้อหาแล้วเนี่ยสมัยก่อนเราจะต้องมีระบายสีใน
เออ
ในตัวเขียน
อ่า
ใส่แป้งเอ่ยอะไรเอ่ย
ไปรับ
สูตร
เก่ามากไหม
สุธิดาสุธิดาตองห้าหรือเปล่าเนี่ย
สูตรสำเร็จแฟนคลับมาก
เออ เออมีแบบพ่นพ่นแบบน้ำหอมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีแบบขีดค่าตรงด้วยสีในคำถามอะไรเงี้ยแต่คำถามไม่มีอะไรก็พี่เจชอบสีอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมค่ะส่งไปฉบับเดียวเขาไม่ตอบว่าไม่กล้าส่งไปอีกแล้วค่ะ <laughs> จริงๆพี่เจเนี่ยอาจจะไม่ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าพี่เจก็คือแค่เป็นช่วงสั้นๆแต่จริงๆที่ชอบมากๆเลยน่าจะเป็นพี่ใหม่กับพี่ตินา อันนี้คือชอบแบบชอบเข้าเส้นโดยเฉพาะพี่ใหม่เนี่ยคือ เพลงนุกอาจจะร้องถูกๆผิดๆเข้าอาจจะผิด แต่ถ้าเป็นเพลงพี่ใหม่ขึ้นได้ทุกเพลงเป๊ะ
อ๋อคือ อ่าอยากกลับดึกเลย
เป๊ะไม่ผิดไม่ผิด ไม่เพี้ยน แน่นอน <laughs> ก็คือเป็นการล้มไปชนกันระหว่างพี่ใหม่กับพี่โดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่โดมตัวใหญ่มากนะคะ สูงมาก คือในใจยังคิดเลยว่าถ้าล้มมาโดนเราคือ
ไปเลย
ภาวะกระดูกพรุนต้องถามหาหักแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีล้มไปโดนพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วล้มแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ พี่ใหม่ก็ตอนนั้นไม่ได้รันถู เพราะว่าเหมือนเจ็บไปเลย ก็เล่นจริงเลย ไปเล่นวันเสาร์เลย ซึ่งก็แบบทุกคนลุ้นมากว่าแบบพี่ใหม่จะ จะ จะขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนที่น่าสงสารที่สุดนอกจากพี่ใหม่แล้วก็คือพี่โดม คือหน้าเนี่ยถอดสีแบบยิ่งกว่าถอดหน้ากากอีก ถอดสี
พอเพลง
เขาเพลงเก่งจังอะ
<laughs> เขาเป็นเก่งไหมคะ เออ คือแบบหน้าจ่อยมาก เออ เป็น เป็นแฟนคลับ เราก็เลือกอะค่ะ เลือกแต่คนหล่อๆ
แต่สิ่งที่พี่นุ๊กก็คือทุกอย่างพูดถึงก็คือหน้าเราถามตรงเรามีไหมเรามีคำว่าติงติงกามีริ้วรอยไหม
ค่ะเออ มีสิคะ ไม่กล้ายิ้มอยู่เนี่ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องแบบ
เพราะกล้องซูมไม่สามารถทำอะไร
ไฟดีค่ะ แต่งหน้าดีช่างดี เออ อาจจะไม่ใช่เรื่องของหน้าอย่างเดียว มัน มันเป็นเรื่องของ attitude มากกว่า นึกออกไหมคะ คือ คืออย่างด้วยสภาพหน้าตอนนั้น วันนั้น และ continue มาที่วันนี้ ก็ยังแย่อยู่ เพราะว่าไม่ได้นอนเลย มันเป็นสัปดาห์ที่โหดมากๆ ไม่ว่าจะในส่วนของคอนเสิร์ต หรือว่า part เรื่องของส่วนตัวเองคือทำให้กลับไปป่วยเลยด้วยซ้ำอะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราพยายามรักษาในเรื่องของความ ความคิด attitude อะไรเงี้ยค่ะ การทำงานร่วมกันอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เรายังเบิกบาน รวมถึงมันไม่กี่ครั้งเลยที่ในชีวิตจะได้เจอกับ กับคนดูอะค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รับคอนเสิร์ตกลางคืนด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแบบอัพพลังนิดหนึ่ง ตอนแรกก็มีไปเลเซอร์มา กะว่าสวยเต็มที่ ปรากฏว่าหลังจากนั้นพินาศหมดเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็คิวงานตีชนกันวุ่นวาย แต่ที่โหดที่สุดในชีวิตเลยก็คือตอนที่รันทรูกลับไปเนี่ย คือเหมือนเราเดินเข้าไปเนี่ยลมหายใจเฮือกสุดท้ายจะถึงบ้านแล้วอะ จะถึงบ้านแล้วฉันจะนอนแล้วฉันจะพักผ่อนอะไรเงี้ย เท้าหงิก คือเป็นตะคริว เพราะด้วยความ <laughs> คือเรากินยามะเร็งไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปกันพวกแคลเซียมไม่ให้เข้าร่าง ทีเนี้ยมันจะนอกจากภาวะกระดูกพรุนแล้วแคลเซียมมันจะเป็นเรื่องของภาวะตะคริวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดินเท้าหยิกเข้าบ้านไปกะว่าฉันจะหลับละ กลับไปบ้านงูที่เลี้ยงไว้ มันไข่ค่ะ มันไข่ค่ะ เราก็ต้องนั่งคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ห้าฟองเนี่ย เหยียบแสน ถ้าเราปล่อยไว้คือมันตาย ระหว่างเงินกับความเหนื่อยเราจะเลือกอะไร เราก็เลยรู้สึกว่าอีกเฮือกหนึ่ง <laughs> เรื่องเงินใช่ถูกต้องค่ะเราก็เลยต้องทำความสะอาดงูแล้วนึกถึงสภาพเท้าหงิกอยู่เท้ากำลังหงิกเป็นตะคริวมือก็ต้องเกร็งเพราะว่างูเนี่ยมันไม่ดุหรอกค่ะถ้ามันไม่ไข่ แต่พอมันไข่แล้วมันดุมากเพราะมันห่วงไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปจกไข่มันออกมาเพื่อทำความสะอาดรังงูทำทุกอย่างคือกลายเป็นว่าวันนั้นไม่ได้นอนค่ะ
เออ
วันจริงก็คือ
ยม
ป่วยไปเลย ก็มันก็ค่อยๆทีละเปาะ คอนเสิร์ตพอซ้อมเสร็จปุ๊บเหมือนจะดีขึ้นมาเจองูอ่ะแย่ลงพอทำงูเสร็จปุ๊บ ก็ป่วยพอป่วยเสร็จก็โทรหาเพื่อนพอดีเพื่อนจ่ายยาเพื่อนบอกกินอย่างนี้นะสูตรนี้สูตรนี้หายพอดีคอนเสิร์ตพอดี รับตังค์เสร็จกลับบ้าน <laughs> มันสำคัญตรงนี้แหละค่ะหายเลยคือจริงๆมันก็เป็นปมในใจอย่างหนึ่งเนาะในในสมัยที่
หายดีเลย
ตอนที่เขามีปัญหาเนาะมันก็มีส่วนหนึ่งแหละที่เราอ่ะก็ คือยังไงอ่ะเราก็โกรธเพื่อนเรานะเอาลึกๆอ่ะลึกๆเราก็โกรธนะเพราะว่า เราก็อยากจะให้เพื่อนเราอ่ะได้ในสิ่งที่ดีมีชีวิตที่ดีอะไรเงี้ยแต่พอเป็นแบบเนี้ยมันลึกๆมัน part นึงมันก็โกรธแหละแต่พอเวลาหายโกรธแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็ ยังคิดถึงและรักเขาเสมออ่ะแต่ว่ามันก็เป็น part ที่บางทีเราพูดไม่ได้เพราะว่า ด้วยความที่เราก็ มันมีหลายด้านที่เราพูดไปแล้วมันมันมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยกับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลึกๆเราก็รักเขาแต่เมื่อวันเวลามันผ่านไปเรื่องราวทุกอย่างอ่ะบางทีมันมันเบาลงแล้วอะมันก็ทำให้ยิ่งคิดถึงเขาว่าเวลาเนี้ยจริงๆแล้ว คนที่แบบ หายไปจริงๆแล้วมันควรที่จะอยู่บนเวทีนี้คือก็คือเขา แน่นอนปุ๊กกี้ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนเพราะว่าไม่มีเขาไม่ได้เขาก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่สามารถทราบได้ก็ตอนนี้พยายามจะถามก็เขาเขาบอกได้แต่คนที่เป็นญาติอะไรเงี้ยค่ะว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นเป็นญาติกับเขาอาจจะลำบากนิดนึงจริงๆนานมากนะคะคือคือคือนุกอะอาจจะแบบเป็นนิสัยขี้ขี้โกรธเพื่อนไว้ก่อนอย่างสมมติว่า ตัวอย่างเช่นเพื่อนที่แบบฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามวันแรกที่เพื่อนเสียเนี่ยคือโกรธเพื่อนนะด่าผีอะนั่งด่าผีนึกออกไหมเราเพิ่งจะมาร้องไห้หลังวันที่สามวันที่สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งจะมาร้องไห้ว่าเพื่อนเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าสามวันแรกเราจะรู้สึกว่ายูมีปัญหาอะไรทำไมไม่มาบอกเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็น nature ของเราเหมือนกันแหละแบบเวลาที่เพื่อนเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกโกรธเพื่อนแหละว่าแบบทำไมทำอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะ มันเพื่อนอ่ะ คนเรามันก็ต้องรักอ่ะ แล้วเขานุ้งต้องบอกเลยว่าปุ๊กกี้เป็นเพื่อนที่ดีมากนะคะ ใน อาร์ เอส คือแบบเป็นหนึ่งในไม่กี่คนน่ะที่แบบเรื่องน้อยไม่มีปัญหาจุกจิกปวดหัวแบบที่ผู้หญิงเขาเขาเป็นการขี้อิจฉาใส่ชุดอะไรแต่งหน้ายังไงอย่างเงี้ยปุ๊กกี้คือไม่มีอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยปุ๊กกี้กับเดบบี้นี่คือโอ้ยศูนย์อะค่าเป็นติดลบอะไม่มีอยู่ด้วยแล้วแบบคือสุดๆของความสบายใจคือไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่เป็นนะแต่ว่าเราทำงานกับสองคนนี้เยอะเราจะรู้สึกว่าสบายใจมากๆที่ได้อยู่กับสองคนนี้เงี้ยที่ดีที่สุดและไม่ใช่กับเรานะคะคือเขาดีกับทุกคนเขาเขาเป็นอาจจะมีโลกส่วนตัวที่สูงมากๆแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือเขาเขาไม่มีปัญหากับใครในไอซ์คือเขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
หวังไหมคะว่าวันหนึ่งเขาจะได้กลับมาขึ้นเวทีแล้ว
ในยุคเก้าศูนย์เหมือนเรา
นุว่าซูนเร็วๆนี้แหละเขาต้องอย่างน้อยเขาได้รับเมสเสจแล้วก็หวังว่าเขาจะมีกำลังใจ
อืม